สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุข มีรักดีๆ มีงานดีๆ มีชีวิตที่ดีๆ ในปีใหม่นี้นะคะ โอเคไหม มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณในเดือนกุมภาแล้ว อาจารย์ทำงานไวยิ่งกว่า ห้าจี อีก หนึ่งถึงสิบหก กุมภารักของคุณจะเป็นเช่นไร มากันที่ราศีต่อมานะคะ ราศีที่สอง ราศีกุมนะคะ อ่า เป็นการดูดวงแบบตะวันตก วันที่ไม่เหมือนของไทย อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อยู่ในราศีอะไรนะคะ อยู่ในธาตุของอะไร ดูได้ทั้งลัคนาแล้วราศีนะคะ ดูไหนแม่นดูไปนะจ๊ะ โอเคไหม มากุมจ๋า เรามาดูกันซิว่าปีใหม่แล้วคุณจะเจออะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตบ้างนะจ๊ะ มา เป็นการดูดวงแบบ general reading เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ Ten of Pentacles ว้าว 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 The Empress The Empress โอ้ ไพ่สวยงามมากอีหนูจ๋า ไพ่ดีอะ รักไม่ได้ <laughs> มีอะไรกับราศีกันเหรอ เออ กระซิบบอกอาจารย์หน่อยดิ เมื่อกี้นี่อาจารย์เปิดราศีกันกุมขึ้น อันนี้มาเปิดราศีกุมกันขึ้น <laughs> มีอะไรกับไอ้กันเหรอ <laughs> มันมาอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ เออ อะ ขอดูคนที่คุณรักสิคะ คนที่คุณรัก เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ของคุณนี่สื่อกันจริงๆนะ อ่า มาดูซิคนที่คุณรักใครก็ไม่รู้เป็นคนที่คุณรัก เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ แม่เจ้า คุณมีสิบเหรียญ เขามีสิบเหรียญ เป็นพลังงานหลักจ้า โอ้โห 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 Queen of Pentacles ค่ะ Queen ถือ Queen ถือเหรียญ The Wheel of Fortune จักรวาล สามเหรียญค่ะ สองเหรียญค่ะ โอ้โห มีแต่เหรียญทั้งนั้น อีโก้มาเต็มจ้ะ โอ้โห ไพ่ของคุณ ไพ่ของเขา ไพ่ของเรา ทำไมมันตรงกันขนาดนี้ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้สิบถ้วยสิเอ้ย ไม่ใช่ ได้สิบเหรียญค่ะ สิบเหรียญคือการเฉลิมฉลอง การอยู่กับครอบครัว การวางแผนสำหรับชีวิต ในด้านของการงานปีนี้งานคุณจะดีมากเลยนะ สิบเหรียญคุณอยากได้บ้านไหม อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ความมั่นคง อ่า สิบเหรียญคือคนที่มี คนที่มีพร้อมจริงๆ คุณอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองมรดกหรือว่า การเงินที่เพิ่มพูนขึ้นมาเรื่อยๆ ปีนี้จะเก็บเงินได้มากขึ้นได้เป็นกอบเป็นกำทีเดียว การวางแผนสำหรับชีวิตนะคะ การทำธุรกิจหรือการร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรก็แล้วแต่จะไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ดีในชีวิตจะมีคนมาปัดเป่าชีวิตคุณออกไป อะไรที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตนะคะ การมีสิบเหรียญคือการอาจจะไปอยู่สังสรรค์ในหมู่ครอบครัวในหมู่เพื่อนฝูง หรือได้พบปะญาติพี่น้องพ่อแม่ มีความสุขในปีใหม่หรือในในไอ้นี่ที่ตอนเนี้ยในเดือนในเดือนเนี้ยคุณจะได้ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า The Empress ค่ะ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเอง และเกิดการเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น The Empress ถ้าปีนี้อยากได้บ้านจะได้ อยากได้รถก็ได้ ที่ดินก็มีโอกาส The Empress เป็นไพ่ที่ดีมากๆ วางแผนสำหรับชีวิตดีๆแล้วกัน คุณจะมีการมีฐานะการงานการเงินที่มั่นคงขึ้น Four of Pentacles ยังมีความรู้สึกหึงหวงกัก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 ในใจ หรือคุณเก็บกอดใครไว้ในมือและไม่ยอมบอกความรู้สึกที่แท้จริงว่าคุณรักเขามากแค่ไหน คุณอาจจะเฉยๆนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา ไม่บอกเขา ไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึก แต่ยังมี passion อยู่ไหมมี มีความต้องการในความรักครั้งนี้ไหมมี แต่ก็ไม่ทำอะไร คุณอาจจะยังอยากสืบอยากส่องความเคลื่อนไหวความเป็นไปแล้วเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ยังมีใครบางคนที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณยังลืมไม่ลง ขอดูสิบถ้วยของคุณคือไอ้สิบเหรียญของคุณคืออะไร สิบเหรียญห้าเหรียญ ความรักที่มันมีความรู้สึกว่าใครบางคนนะ คุณคุณวิ่งตามเขาเขาเฉยใส่คุณ แต่พอคุณจะถอยหลังกลับมาเขาก็กลับมาโบกมือเรียกคุณอืมในบางคนในความสัมพันธ์คุณอาจจะมีอาการของคนที่นิ่งเฉย ไม่พูดไม่คุยห่างกันออกมาแล้วนิ่งใส่กัน ไม่มีความไม่มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไม่มีปฏิสนธิด้วย <laughs> แต่มีใครทักคุณมาไหม เออ The World ใจของคุณเริ่มอยากจะจบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วค่ะ คุณอาจจะอยู่ในเวลาของความทุกข์ หรือความรักที่ไม่ชัดเจนมานานเนิ่นนานแล้ว ในปีนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันน่าจะจบจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตในบางสิ่งบางอย่างได้แล้ว แต่ยังคิดถึงคนรักเก่าๆ หรือใครคนหนึ่งทักทายกลับมาไหม คนเก่าๆ คนแก่ๆ คนในอดีต คนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย คนคนนี้อาจจะติดต่อสื่อสารมา ส่งมาหรือยังข้อความ หรือติดต่อมาหรือยัง หรือคุณอาจจะนั่งคิดคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างเราสองคนนะคะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัย Knight of Cup โอ้มีการกลับมาจริงๆนะอาจารย์ว่าสิบดาบคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บน่ะคนทำคนที่ทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวังเจ็บเป็นผู้ชายละมุนหรือผู้หญิงละมุนก็ได้คุณมีเกณฑ์หรือมีแนวโน้มคนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่คุณจะเอาไหมอ่ะเพราะเหมือนใจของคุณยังโฟกัสกับสิ่งเก่าๆหรือคุณอาจจะเจ็บกับเรื่องเดิมๆจนไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะความกลัวเกินไปก็ได้ สี่ดาบของคุณคืออะไรกุมจ๋าสี่ดาบการหยุดพักการเบรกการหยุดนิ่งมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่เป็นพลังงานที่ ที่ยังอยู่นิ่งๆแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะมีใครบางคนอยากพูดอยากคุยกับคุณความรักยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจความมั่นคงยังอยู่ในใจรักเขาชอบใคร เอาไว้ในใจนะคะ ควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกอยากได้ความรักดีๆอยากได้ความรักที่คุยกันไประยะยาวๆอยากได้ความรักที่ไม่ได้แบบ มาคุยกันแอลกันจีบกันอย่างนั้นไม่เอาอยากได้รักที่เป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลแล้วก็เป็นคนที่ดีพอที่คุณจะไปได้ด้วยไม่อยากละไม่อยู่ในรักสามเศร้าของใครค่ะต้องการหยุดยุติในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเป็น third party คุณมีความแน่วแน่ในการที่คุณจะเดินไป The Star ราศีกุมภ์ค่ะมีความหวังกับชีวิตมีความหวังกับโชคชะตามีความหวังกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตรู้สึกปีนี้จะปล่อยวางอะไรได้มากขึ้นแต่ว่า ถึงมันจะอยู่ในอาการเจ็บหรืออยู่ในอาการคิดมากก็ตามก็ปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่คุณคุยอาจจะเป็นคนราศีกันค่ะราศีกันอ่า กุมค่ะกันกุม ธาตุดินพฤษภกันมังกรดินมาหนาแน่นมากดินดินดิน มาหนาแน่นมากนะคะ โอเค คนที่คุณรักค่ะเขารู้สึกยังไงตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขามีสิบถ้วยการเฉลิมฉลองการอยู่กับครอบครัวคนคนนี้กำลังวางแผนสำหรับชีวิตครอบครัวแผนถึงการแต่งงานแผนถึงการสร้างบ้านสร้างเรือนแผนถึงครอบครัวกำลังง่วนอยู่กับครอบครัวสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคุณเองมีครอบครัวแล้วหรือคุณสองคนครอบครัวรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆก็เป็นได้ เขามีความมั่นคงตอนนี้หาความมั่นคงในชีวิตเงินทองค่อนข้างมากทีเดียว Queen of Pentacles เขายังถือใครไว้ในมือแน่นเลย The Wheel of Fortune กับสามเหรียญอืมขอดูเขาว่าสิบเหรียญของเขาคืออะไร สิบเหรียญของเขาคนที่คุณคุยอาจจะมีอายุหน่อยความแตกต่างระหว่างอายุ นะคะ ระยะทางอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม เหนื่อยกับงานที่ผ่านมา เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือในความรักความสัมพันธ์นั้นเขามีคนเข้ามายุ่งยากกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ Four of Wands เขาต้องการหาความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินชีวิตเหมือนอยากสร้างบ้านเลย หรือการเฉลิมฉลองกับครอบครัว หรือเขาจะมีงานแต่งหรือไปงานแต่งสักอย่างหนึ่ง หรือการวางแผนการแต่งงานสำหรับลูกหลานอนาคตของเขา The Hierophant พยายามอยู่นิ่งๆ เอาความสยบ เอาความสงบ เอาธรรมะเข้าข่ม สยบความเคลื่อนไหว วางแผนสำหรับชีวิตที่ไปในทิศทางที่ดี เหมือนมีความต้องการในอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันไม่ได้ เขามีเจ็ดถ้วย ช้อยเขาเยอะ คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลื่อนลอย คุยได้ คบได้ คุยได้ ทักได้ แต่ความเป็นจริงไม่มีใครที่เป็นไปได้สำหรับเขาสักคน Justice นะบอกว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะคิดหนักหรือต้องการคิดและต้องการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ Justice คือการตัดสินใจ เขาจะทำอะไร Queen of Swords มาบอกว่าเขากำลังวางแผนจะพูดคุยกับใครสักคน เขาไปคิดทบทวนไตร่ตรอง ปลีกวิเวกเงียบกริบเพื่อหาทางออก ขอดู Queen of Swords ค่ะ คิดถึงคนรักเก่า อาจารย์มองว่าเขายังตัดใครไม่ขาด คนรักเก่าๆ Six of Cups หกถ้วยคือคนรักเก่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างวัย เคยอยู่ภูมิลำเนาเดียวกัน หรือเคยเรียนมาด้วยกัน คนเก่าๆของเขากลับคืนมาไหม The Chariot รักที่มีระยะทางค่ะ Chariot ต่างชาติต่างภาษามีความแตกต่างระหว่างสถานะฐานะ มีความดื้อรั้นด้วยกันทั้งคู่ The Devil เขามีความสัมพันธ์ซ้อนกับใครสักคนอาจจะเป็นคุณก็ได้นะไพ่ใบนี้ The Devil เขายังผูกจิตผูกใจ ยังเจ็บปวด ยังทุกข์ทรมาน ยังลืมใครไม่ได้สักคนในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ ที่หลับยามหลับ ยามนอน ยามฝัน ยามตื่น ก็ลืมไม่ลง ใครบางคนที่ยังอยู่ในความฝัน ใครบางคนที่ยังเป็นโชคชะตาที่ฟ้ายังลิขิตต่อกัน ใครบางคนที่เขาไม่สามารถจะลืมได้เลยนะคะคุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีอะไรอีก ราศีตุล โอเคไหมอ่ะ เรามาดูเขาซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณค่ะ ณ ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณณตอนนี้คะ เขารอคอยค่ะ การรอคอย การวาง การวางอนาคต การรอคอยนั้นก็ไม่ได้คอยอย่างเดียว การรอคอยแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยนะคะ The Devil <laughs> เขาคิดถึงคุณในเรื่องของ สิบแปด บวก คุณอาจจะดูมีเสน่ห์ คุณอาจจะมีแรงดึงดูด คุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ของเขา แต่เป็นคู่เวรคู่กรรมเท่านั้นนะ เพราะว่าเขามีรักซ้อนรักแทรก เขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆไปแล้ว ทำให้เขาเจ็บหัวใจมากๆ หรือเขาเองทำอะไรลับหลังคุณ เขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นมากมาย ค่อนข้างคนคนนี้เป็นคนชอบในเรื่องของเซ็ก ในเรื่องของความต้องการกิเลสตัณหาพาไป สามดาบคือความเจ็บ เจ็ดดาบคือการทำอะไรลับหลัง รอคอยค่ะ เขารอคอยอยู่จริงๆ การรอคอยคนเก่าคนไกลคนที่จากไป นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังกอดกอดคุณไว้ในมือค่ะ Queen of Pentacles คือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เขาเยอะนะ ช้อยเยอะด้วย แต่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนเดียวที่สามารถให้ความมั่นคงกับเขาได้ ความมั่นคงในเรื่องของความรัก ดูคุณเป็นคนที่แบบ มันมันตรงสเปค ตรงจิตตรงใจ เป็นความรักที่เหมือนมันมีเคมีตรงกัน และมันมีความรู้สึกถึงกันตลอดเวลา เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ เหมือนให้แล้วไม่เท่าเทียม คือการที่เขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆ เขาก็คิดว่าเขาเป็นผู้ให้แหละ เขาทำหน่อยเขาก็คิดว่าเขาให้ ซึ่งในความรักครั้งนี้มันมีคนคิดไพ่เป็น vice versa ได้ คุณอาจจะคิดว่าคุณทำอะไรเพื่อเขามากมาย แต่เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลย ก็เป็นไปได้นะคะ Ace of Pentacles รักครั้งนี้อาจจะมีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องด้วยไหม มีลักษณะของการการ support ในเรื่องของเงิน ความรักความสัมพันธ์ หรือความรักที่ดูแล้วมีความ เขามองว่าคุณเป็นความมั่นคงดีมาก คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในฐานะการเงินการงานชีวิตดี และดูว่ารักเขาดีก็ได้ เขาคิดอย่างนั้น คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก อืม กุม คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคิดอย่างไรกับเขาคะ True Lover รักค่ะ รักเขานะ แต่คุณก็ไม่เลือกเขาหรอก คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน Queen of Pentacles คุณก็ถือเขาไว้เช่นเดียวกัน แต่การถือแล้วทำอะไรไหม ไม่ ยืนเฉยๆ นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ ทั้งๆที่อยากทำไหม อยาก take action ก็อยากทำ แต่ทำไม่ได้ King of Swords คุณตัดสินใจด้วยสมองสติปัญญา หรือใช้สมองมากกว่าใช้ใจ อยากตัดเขาออกไปแต่ความต้องการมีมากล้นทีเดียว ความต้องการ ความชัดเจน passion โอ้ คุณเป็นคิง คุณเป็นคู่กันจริงๆ เขาถือดาบ คุณก็ถือดาบ ต่างคนต่างยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อีโก้ มีอีโก้ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่พลังงานที่มัน มัน มันอะไรอ่ะเขาเรียกพลังงานที่มันต่างคนต่างชอบกันนะ ต่างคนต่างมีใจให้แก่กันอ่ะ แต่ต่างคนต่างถือยศถือศักดิ์ถือ อ่า เกียรติ กลัวเสียเกียรติกลัวเสีย หน้าอะไรอย่างเงี้ยอืมไพ่คู่มาทั้งคู่เลยนะ คุณมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยกันนะคะ ถ้ามีใครลดเกียรติลดศักดิ์ศรีทักมา อืม อ่ะ ในเดือนนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะไปในทิศทางใดคะกลุ่มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด เจ็ดดาบ มีใครทำอะไรลับหลัง ไม่ซื่อ พูดไม่จริง พูดปด หรือไปสืบไปส่องแล้วไปเห็นอะไรเขาหรือเปล่า สี่ สี่เหรียญยังเก็บกอดความรัก หรือไม่ยอมบอกความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงออกไป Queen of Cup Queen ถือถ้วย นั่งถือเขาไว้ในมือ แต่ไม่ทำอะไร ปล่อยให้โชคชะตานำพา เพราะคุณน้อยใจในตัวเขา คุณออกอาการเสียใจ น้อยใจ เสียหน้า เขาอาจจะเสียหน้าก็ได้นะ Two of Cup love love อ่ะ ว้าว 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 รักกันชอบกัน ต่างคนต่างไปความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในพื้นที่ แต่ดูแล้วอาการอยู่ในอาการของกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึงนะคะ ได้แต่ทุกข์อยู่ตรงนี้ มีคนจะกลับมาขอโอกาสคุณค่ะ หรือจะมีเด็กมาเตาะหรือเปล่ากุมมีเด็กเข้ามายัง มีเด็กเข้ามาหยิบยื่นโอกาส ให้น้ำหนักกับคนธาตุน้ำไว้นะ น้ำกรกฎมีนพฤศจิก จะมีเด็กมาจีบ เอาหรือไม่เอาแล้วแต่คุณตัดสินใจค่ะ อืม อ่ะ เขา จริงใจกับคุณไหมคนคนนี้ เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือคุณเองมีชื่อเสียงก็เป็นได้ เขาจริงใจไหม คุณคือความสุขของเขานะ ความสุข ความสดใส แต่เขาพยายามปิดกั้นตัวเขาเอง เขาพยายามปิดกั้น ตั้งกำแพงใส่คุณ แต่มาบางครั้งก็หมายถึงว่าเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะ สามถ้วย ใครบางคนอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ เป็นความรักความสัมพันธ์ เป็นรักที่ดีไม่ได้ เป็นเพื่อนกันก็ได้ สามถ้วยในความรักความสัมพันธ์ของเขา เขาจริงใจไหม เขามีคนสามคนค่ะ เขากำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเอาถ้วยสักใบหนึ่งออกไปก็เป็นได้ การตัดสินใจ จบจากอะไรเนาะ The Tower จบจากถ้วยไหน มีการเดินห่างออกไปในความรักความสัมพันธ์ เขามีสามถ้วยอาจารย์มองไม่เห็นว่าเขาจบจากถ้วยไหน เดี๋ยวอาจารย์ขยายให้ เก้าเหรียญเขากลับมารักตัวเขาเอง แล้วก็นิ่งเฉยกับทุกๆถ้วยอ่ะ ขออาจารย์ขยายถ้วยของเขาหน่อยสามถ้วยนี้เขาจะเลือกถ้วยไหนคะ ถ้าเขามีคุณและเขามีคนอีกคนนึง ถ้าเขามีคุณและในกรณีนะถ้าเขามีคุณและเขามีอีกคนนึงเขาจะเลือกถ้วยไหนเขามีสามถ้วยเขาเลือกคุณไหม เขาจะเลือกคุณไหมคนที่คุณรักเขาจะเลือกคุณไหมคะ Two of Cups ว้าว ว้าว The Empress ว้าว เขาจะเลือกคุณค่ะ เขาจะปล่อยถ้วยที่เหลือในมือของเขาอีกถ้วยหนึ่งจบเขาจะจบกับอีกถ้วยนั้นเหมือนกับเขามีภาระหรือปัญหาที่คาราคาซังกับคนเก่าๆของเขาที่มีความผูกพันกันมานานแล้ว เขาจะจบจากถ้วยนั้นให้ได้และเขาจะมาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณคือถ้วยใบใหม่ของเขาจริงๆคุณอาจจะอยู่ในสามถ้วยนี้มานานแล้วก็ได้ซึ่งเขาไม่เคยเลือกคุณก็ได้หรือเขาดึงคนทั้งสามคนนั้นไว้ในมือแต่ณตอนนี้เขาจะเลือกคุณค่ะโอเคไหม อ่ะ อ่า เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมกับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนที่คุณรักเขาจะ take action เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ที่มันห่างหายมันเงียบเฉยนี้ไหม Six of Wands The Strength The Hermit เขาไม่แน่ใจ ถามว่า เขาอยากทำอะไรไหมอยากทำแต่เขาไม่แน่ใจในตัวคุณเลยเขาบอกว่าความห่างเหินหรือจากการที่เขาส่องเขามองคุณอยู่น่ะเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะมีช้อยเข้ามาในมือเยอะแยะคุณอาจจะ อาจจะปฏิเสธเขาอาจจะไม่ต้องการเขาแล้วหรือเขาสงสัยว่าคุณจะเลือกอะไรถ้าเขาหยิบยื่นโอกาสหรือเขาหยิบยื่นความ ความ รู้สึกมาให้ เขามองว่าสิบดาบคุณเคยปฏิเสธอะไรเขาไปหรือเปล่า คุณเคยปฏิเสธอะไรเขาไปหรือเปล่าทำให้เขาหน้าแตกทำให้เขาดูเสียฟอร์ม เขาวางคุณลงไม่ได้เลยเขาเจ็บกับสิ่งที่คุณเคยทำคุณทำอะไรเขาคุณปฏิเสธอะไรเขาไปไหมถ้าคุณเคยทำอะไรเขานั่นหมายถึงว่าเขายังเจ็บกับการที่คุณกระทำเขายังเจ็บกับคำพูดการกระทำนั้นๆอยู่เลย แต่เขารอให้คุณไปง้อน่ะเขารอ Wheel of Fortune เขารอให้จักรวาลเขารอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารอให้คุณ วนกลับมาหาเขาอีกครั้ง นะคะ เขาจะ take action อะไรไหม อยากทำนะ แต่กลัวเสียหน้า กลัวโดนตอกกลับไปเหมือนคราวที่แล้ว กลัว กลัวคุณจะไม่รับในสิ่งที่เขาหยิบยื่น เขาอยากกลับมา จะมีการทักทายมานะคะ จะมีการทักทายมาจากคนคนหนึ่งเพื่อขอโอกาส หรือเพื่อพูดคุยกันในระดับความสัมพันธ์หนึ่งความสัมพันธ์ และคุณเองจะมีคนเข้ามา หรือตัวเขาเองก็มีคนเข้ามานะ แต่เขายังปฏิเสธอยู่ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม ความในใจของเขาที่เขาไม่เคยได้บอกคุณเลย สิ่งที่เขาไม่เคยพูด สิ่งที่เขาเงียบใจ สิ่งที่เขาเงียบหาย สิ่งที่เขาไม่เคยทำ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ความในใจที่เขาอยากบอก สี่ไม้เท้า คุณคือครอบครัว ความมั่นคง เขาอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้กับเขาค่ะ เขายังหวงแหน ยังเก็บกอดคุณอยู่ บางคนมองกันถึงการแต่งงานชีวิตที่มั่นคงเลยนะ เขาอยากได้โอกาสนั้นจริงๆ King of Cup เขาถือคุณไว้ค่ะ เขาต้องการคุณมากจริงๆ เหมือนเขากลับไปรู้ใจตัวเขาเองแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาแต่เขาไม่กล้า ความเครียด เขามีความเครียด เขามีความคิด เขาไม่กล้า เขาไม่กล้า คนอาจจะอยู่ความฉลาดหนึ่ง เป็นเพราะเขาฉลาดเกินไปก็ได้กับสองกับความขี้ขลาด ความฉลาดกับความขี้ขลาดมันเป็นเส้นบางๆ สิบดาบ เขากลัว เขากลัวคุณปฏิเสธ เขากลัวคุณไม่รับรัก เขากลัวคุณทำเขาเจ็บอีกครั้ง สิบดาบนอนจมกองเลือด คิดมาก คิดมาย นอนไม่หลับกังวล The Tower อืม เขาอาจจะคุณกับเขาก็เคยอาจจะพังกันมาแล้วรอบหนึ่ง ด้วยความรู้สึกที่ ที่เขาหยิบยื่นให้คุณแล้วคุณไม่เอา แต่เขายังรอคุณอยู่ค่ะ เขาอยากให้คุณมองเขาใหม่ เขาอยากให้คุณมองเขาดีกว่านี้ ไอ้ความรู้สึกของคุณที่มองเขาไม่ดี หรือไอ้ความรู้สึกที่คุณมองเขาพังๆไป เขาอยากให้คุณมองเขาใหม่ เขารักคุณ The Lover แต่เป็นรักที่มีไม่เลือกสิ แปดถ้วย The Empress เขามองว่าคุณจะเดินไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต สิ่งที่เขากลัวมากๆ คือเขากลัวเสียคุณไปแล้ว ในในด้านของการมองเนี่ย เขามองว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเดินออกไปจากเขาไกลไปทุกทีทุกที และคุณมีความรู้สึกที่มีความสุขกับชีวิตตัวเองมากอ่ะ คุณมีความ perfect คุณมีความสุข คุณทำให้เขารู้ว่าแบบคุณไปแล้วอ่ะ จากคนที่คุณเคยง้อเขา คนที่คุณเคยทำอะไรเพื่อเขา เขามองว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณแล้วอ่ะ คุณจะได้รับข้อความแบบที่คุณคิดว่าไม่ได้รับ อาจจะเป็นข้อความปีใหม่ได้มาหรือยัง หรือข้อความที่เขาจะทักกลับมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เช่นโพสต์ เฟซบุ๊ก เราโพสต์อะไรไปแล้วเขาปรากฏไลค์เรา จนคุณตกใจ สองดาบเขายังหึงหวงเก็บกอดคุณไว้ค่ะ สิ่งที่เขาจะบอกคือใจของเขายังไม่เคยลืมคุณเลย อ่ะ ขอไพ่ห้าใบสิ ไพ่แนะนำให้กับคุณกุม ขอไพ่แนะนำห้าใบให้กับคุณค่ะ ไพ่แนะนำจะบอกว่าอะไร The Fool ค่ะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่ดี การเดินทางปีนี้คุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว พักผ่อนหรือคุณจะมีการเดินทางกับการทำงาน มีความสุข เริ่มต้นใหม่กับชีวิตเป็นอิสระกับบางสิ่ง เพียงแต่ในใจของคุณยังรู้สึกลืมใครไม่ลงเท่านั้นเอง The Magician ค่ะ โอ้ ชีวิตมีความพลิกผัน คนเก่าๆยังมีโอกาสกับชีวิตของคุณในด้านของความรักอาจารย์มองนะ คุณกับคนคนนี้เป็นคู่กันนะ เป็นคู่กัน เป็นคู่เวร คู่กรรม คู่สร้าง คู่สมทีเดียว อดีตชาติคุณเคยเป็นคู่กับเขา นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณห่างออกไป คุณเดินห่างออกไปมากแค่ไหน คุณก็ยังคิดถึงเขามากแค่นั้น สิบดาบ คุณเคยเจ็บกับเขามาก่อน และคุณไม่อยากเจ็บอีก คุณพยายามจะปรับตัวเองอยู่ในพื้นที่ของคุณ Ace of Swords ตัดเขาออกจากชีวิตให้ได้ และเริ่มต้นใหม่กับชีวิต สิบถ้วย อ่ะ ไอ้สิบเหรียญ อ่ะ อาจารย์มองว่าคุณพยายามจะกำจัดสิ่งที่เป็น toxic แบบชีวิตออกไปให้หมด อะไรที่เป็นปัญหาสำหรับคุณ รักที่เป็นปัญหาตัดทิ้ง อะไรที่ที่เคยอยู่ในความทรงจำที่ไม่ดีคุณพยายามทำใจแล้วอยู่ได้ในระดับดีมาก ลืมได้ในระดับดีมาก ทำใจในระดับดีมาก แล้วโฟกัสกับสิ่งที่คุณมีค่ะ ครอบครัว ความมั่นคง เงินทอง อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ชีวิตที่สุขสบาย และความมั่นคงในเรื่องของการงาน คุณจะโฟกัสกับเรื่องของการงาน การเงินและปีนี้ คุณอาจจะได้คู่จริงๆก็ได้ คู่ที่สามารถพัฒนาไปต่อเป็นครอบครัวได้นะกุมเลือกดีๆ ว่าจะกลับไปเอาไอ้คนเก่าที่ทำให้คุณต้องเสียใจ หรือคุณจะเดินไปข้างหน้าเพื่อเลือกไอ้คนใหม่ๆ ที่จะเข้ามานะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y ในปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข มีความสำเร็จ มีความรักที่ดีๆ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไป อะไรที่ดีเอาเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ